ก้าวใหม่ของการผลิตละครโทรทัศน์ไทย เดินหน้าสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ เฟ้นหาช้างเผือกนักเขียนบทละครโทรทัศน์หน้าใหม่ ผลิตผลงานละครสะท้อนอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่น ชุดฮัลโหลไทยแลนด์จำนวน ห้า เรื่อง ห้า ภูมิภาคได้แก่ ภาคเหนือ เพรีระบัดชัย บทโทรทัศน์โดย คุณพัทธิรา วิภวพินโย ภาคอีสาน ออนแอร์หรรษา บ้านนาโฮแซล บทโทรทัศน์โดย คุณมาลีอัตนิต ภาคตะวันออก พัทยาซอยสุดท้าย บทโทรทัศน์โดย คุณเอก อันเป็นเอก ภาคใต้ ใต้สมุทรสุดปลายฟ้า บทโทรทัศน์โดย คุณยานพันธ์ พันธรักษ์ ภาคกลางและตะวันตก อมรพิมาน บทโทรทัศน์โดย คุณเทียนชัย อิสระเดช และเพื่อเป็นต้นแบบของการสร้างสรรค์งานมิติใหม่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างผลงานละครโทรทัศน์ โดยออกแบบการทำงานให้เกิดการร่วมมือกันพัฒนา และผลิตละครชุดฮัลโหลไทยแลนด์ในทุกภาคส่วน สมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ ร่วมออกแบบแนวคิด วางไอเดียสร้างสรรค์ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโปรดักชัน อีกทั้งยังร่วมเป็น script doctor ส่งเสริมการทำงานของนักเขียนบทละครโทรทัศน์หน้าใหม่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทีมงานโปรดักชันและผู้กำกับลงพื้นที่ ออดิชั่นนักแสดงและรับสมัครทีมงาน สร้างการมีส่วนร่วมกับคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง โดยในเฟสแรกนี้ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผลิตผลงานละครจำนวน สาม เรื่อง สู่สายตาประชาชนได้แก่ พัทยาซอยสุดท้าย เพรีระบัดชัย ใต้สมุทรสุดปลายฟ้า การลงพื้นที่เพื่อเฟ้นหานักแสดงและคัดเลือกสถานที่ถ่ายทำเต็มไปด้วยความหมายของการร่วมมือร่วมใจ ทั้งหน่วยงาน ภาคีเครือข่ายและประชาชน ที่พร้อมใจกันบอกเล่าเรื่องราว สะท้อนอัตลักษณ์และความเข้มแข็งของชุมชน ท้องถิ่นของตนเอง ประกาศความยินดีที่จะเปิดบ้านต้อนรับ และเล่าเรื่องราวดีๆ ที่ยังมีอยู่อีกมากมาย ส่งเสริมความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อบอกความเป็นไทยให้โลกรู้ ติดตามข้อมูลและความก้าวหน้าของโครงการละครชุดฮัลโหลไทยแลนด์ได้ที่ Facebook และ YouTube ฮัลโหลไทยแลนด์